เจ้าหาอะไรอยู่หรอ
ช่วยด้วยค่ะ คือ ฉันหาขันของฉันไม่เจอ
ขันของเจ้าใช่ขันสีเงินอันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
เราใช้ขันสีทองอันนี้ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ขันของฉันเป็นขันพลาสติกธรรมดาเท่านั้นนะคะ
เจ้านี่ช่างเป็นคนซื่อสัตย์ยิ่งนัก นี่ขันของเจ้า และข้าจะให้พรเจ้าอีกสามข้อ เจ้าสามารถขออะไรก็ได้ และขันนี่จะประทานพรให้เจ้าทุกอย่าง
จริงเหรอคะ
จริงสิ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ก็ลองขอดู
งั้น ข้าขอให้ข้าหายตาบอดด้วยเถิด เฮ้ย เป็นจริงด้วยอะ ว่าแต่ท่านเป็นใคร
เจ้าเหลือพรอีกสองข้อ เจ้าจงใช้มันให้ดี และเจ้าต้องเอาขันมาคืนข้าภายในบ่ายสามของวันพรุ่งนี้
เดี๋ยว ว่าแต่ท่านเป็นใครอะ
เจ้าลืมขันนะ
อ๋อ อะ หายไปไหนแล้วเนี่ย เริ่มหิวแล้วสิ งั้น พรข้อที่สองช่วยประทานเงินให้ฉันด้วยเถิด แต่ก่อนจะไปหาอะไรกิน ขอสวยก่อนละกัน ไปหาอะไรกินดีกว่า
สเต็กเลยอ่ะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรล่ะครับ น่ารักจัง
ชื่อจีนค่ะ
อ๋อ แล้วมานั่งกินข้าวคนเดียวแบบนี้ไม่เหงาเหรอครับ
ก็ มีเหงาบ้างนิดหน่อยค่ะ
อืม แล้วกินข้าวเสร็จนี่จะไปไหนต่อเหรอครับ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
งั้น ไปบ้านผมไหม
จะดีเหรอคะ
อ๋อ งั้น ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
ไปค่ะ
น้องเช็คบิล
เจ้าต้องเอาขันมาคืนข้าภายในบ่ายสามของวันพรุ่งนี้
จะบ่ายแล้ว
จีน คุณจะไปไหนเหรอครับ
ฉันต้องรีบไปแล้วค่ะ
แล้วผมจะได้เจอคุณอีกไหม
ได้เจอแน่ค่ะ ฉันจะรอคุณนะคะ
ถึงแม้มันจะเหม็น ผมจะตามหากลิ่นคุณให้เจอซินเดอเรจีน
ฉันเอาขันมาคืนค่ะ
เจ้าเหลือพรอีกหนึ่งข้อ เจ้าควรขอมัน เจ้าควรขอสิ่งที่สำคัญสุดในชีวิตของเจ้า เจ้าคิดดีๆก่อนขอนะ
งั้นฉันจะขอสิ่งที่สำคัญที่สุดของฉัน ฉันขอให้ฉันกลับมาตาบอดด้วยเถิด
นี่เจ้าขออะไรของเจ้า
ฉันก็ขอสิ่งที่สำคัญที่สุดของฉันไง ถ้าฉันไม่ตาบอด แล้วฉันจะขอทานยังไงอะขอทานไม่ได้ ฉันก็หาเงินไม่ได้ดิ คิดดิ คิด
จีน นั่นคุณหรือเปล่าอ่ะ
แฟรงค์นั่นคุณแฟรงค์เหรอคะ
หากคุณสวมรองเท้านี้ได้ คุณก็คือจีน ที่ผมกำลังตามหาอยู่จริงๆ คุณสวมได้จริงๆด้วย คุณคือจีนจริงๆ ไปกันเถอะครับ
คุณแฟรงค์คะ คุณแฟรงค์คะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ